สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ลาวพัฒนาสวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมในช่องลาวพารวย channel นะครับ วันนี้มาพบกับลาวพัฒนาในวันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ลาวพัฒนาวัน ศุกร์ที่ผ่านมานะครับ หกมิถุนายนนะครับของเรา อิงอยู่ในสามสูตรนี้นะครับนะที่เคยใช้นะครับ จะเห็นว่าในสามสูตรยังจับผิดเลยนะครับนะแอดมาใช้ หก เจ็ด แปดนะครับจับคู่กับ ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับนะไม่ได้จับกับฝั่งนี้นะครับ ก็ จับพลาดไปนะครับแล้วก็สูตรนี้ หลุดด้วยนะครับที่สำคัญนะครับ ก็วันนี้ก็ จะอิงในสามสูตรนี้นะครับอยู่ที่ว่าจะใช้สูตรไหนเป็นสูตรหลักนะครับแต่แอดชอบไปที่ ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับนะ เป็นสูตรหลักเพราะว่า มันจะสอดคล้องกับ สูตรสองตัวมาตัวเรานะครับนะ ซึ่งถ้าแอด เอาสูตรนี้มามาอิงนะครับกับสูตรสองตัวมาตัวเนี่ยนะครับ ก็น่าจะเข้านะครับนะเนื่องจากสูตรสองตัวมาตัวของเราที่ผ่านมานะครับ นี่ครับได้เลขตัวนี้นะครับสาม สี่นะครับนะแล้วก็ชนกับตัวนี้คือเลขสี่นะครับ แต่ก็ ได้ดูแอดชอบไปที่เลขศูนย์นะครับก็เลยใช้สูตรที่ติดเลขศูนย์นะครับนะวันที่ผ่านมาเลยไม่เข้านะครับ สูตรสูตรนี้นะครับ ที่ติดเลขศูนย์นะครับแอดชอบไปที่เลขศูนย์ ก็เลยมาใช้ นี่ครับติดเลขศูนย์เราใช้สูตรนี้นะครับไม่ได้ใช้สูตรนี้นะครับเนื่องจากว่า มันผิดติดต่อกันสองครั้งนะครับ เราก็เลย ยึดสูตรที่น่าจะมาดีนะครับแต่ถ้างวดนี้นะครับถ้าจะเอาสูตรที่มัน พลาดน้อยที่สุดนะครับก็สูตรนี้ซึ่งสูตรมันก็เพิ่งหลุดมานะครับนี่ครับ วันที่สองนะครับ หลุดมาแล้วก็สูตรนี้ก็ หลุดนะครับก็คิดว่าน่าจะเดินต่อนะครับก็เลย อิงสูตรนี้นะครับงวดที่ผ่านมาก็เลย พลาดไปนะครับ มาเข้าในสูตรของ เลขสี่ที่ชนกันนะครับ วันนี้วันที่เก้านะครับ สูตร แรกนะครับได้สูตรกับหนึ่งนะครับนะสูตรที่สองได้สองกับหนึ่ง สูตรที่สามหกกับแปดนะครับก็ลองดูว่า ถ้าจะสอดคล้องเนี่ยนะครับมันก็จะกระจายอยู่ในกลุ่มนะครับ นี่ครับศูนย์ หนึ่ง สอง มีศูนย์กับหนึ่งนะครับแล้วก็มี ศูนย์ติดที่ฝั่งนี้ด้วยนะครับ แต่ฝั่งนี้ก็มีเลขห้า หก เจ็ดนะครับ มันก็จะติดเลขหก ถ้าฝั่งนี้ก็เป็นเลขแปดนะครับครับ ก็ดูที่ว่าจะ จับสูตรไหนนะครับอยู่ที่ท่านผู้ชม อาจจะพิจารณาดูนะครับสำหรับแอดก็จะ เอาสูตรนี้นะครับนะ มันติดศูนย์กับหนึ่งเรานะครับ ศูนย์ หนึ่ง สองเนี่ยครับ เรียกว่าควบ สองตัวไปเลยนะครับนะ เพราะลาวพัฒนางวดวันศุกร์ที่ผ่านมามันออกเป็นเลข นี่ครับถ้าใครจับสี่กับหกได้นะครับโอ้โหมาบนล่างนะครับเลขตัวเดียวเลยครับนะถือว่าคุ้มมากนะครับนะ สี่กับหกนะครับ ก็จะเห็นว่าติด เลขหกนี่ครับเนี่ยมันตามลงมานะครับนะครับ หมวดนี้ ถ้าจะวิ่งเนี่ยแอดว่าเลขหกน่าสนใจนะครับว่าจะเดินต่อไหมนะครับนี่ครับ มันติดมา สองตัวเหมือนกันครับ ก็เป็นการวิเคราะห์ตามสูตรนะครับ แล้วก็ อีกสูตรหนึ่งนะครับที่จะใช้ก็คือ ในกลุ่มเลขสี่ตัวเรานะครับนะ เผื่อมาแอดปินแล้วมัน ติดไม่ดีนะครับนะวันที่หกนะครับที่ผ่านมานะครับ เลขกลุ่มเลขแต้มเรานะครับ ก็ยังเดินดีอยู่นะครับนะ นี่ครับแต้มนะครับงวดที่ผ่านมาแต้มศูนย์นะครับ ก็ถือว่ามาบนล่างนะครับนะ กลุ่มเลขสี่ตัวนะครับ อ่าสูตรนี้นะครับ ติดที่เลขหกนะครับนะ งวดนี้ก็ได้ สี่แปดเก้าสามนะครับ ถ้าใครชอบเลขสามก็มีเลขสามเลขสี่ติดมานะครับนะนี่เลขสี่ ติดมาในกลุ่มนี้นะครับว่าจะเดินไหมครับต้องวัดระหว่างเลขหกกับเลขสี่นะครับนะ ว่าตัวไหนจะเดินนะครับ ก็นี่ให้ดูเลขในกลุ่มสี่ตัวเรานะครับที่ปรับใหม่นะครับ นี่ครับเดิน ติดทุกงวดนะครับนะ ก็งวดนี้นะครับสี่ตัวตามนี้นะครับแล้วก็กลุ่มเลขแต้มเช่นกันครับ แต้มเนี่ยถ้าปรับเป็นเจ็ดตัวนี้ไม่พลาดเลยนะครับนะท่านใดที่ชอบ เอาเลขแต้มไปใช้ก็ลองดูครับแล้วก็ไปตัดกับ เลขอาจารย์ท่านอื่นดูนะครับนะที่ให้มันแม่นมานะครับคนนี้ก็เป็นเลข ห้านะครับนี่ครับ แต้มห้าครับส่วนมากและเดินที่แต้มล่างค่อนข้างดีนะครับนะ สำหรับสูตรแต้มของเรานะครับเจ็ดตัวนะครับรอบนี้ได้ หกแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามก็คือเลขตัวเดิมนะครับนะ ได้เลขแต้มตัวเดิมนะครับ ก็ มาจับคู่เลยครับนะ วัด ที่คู่นี้นะครับ ลาวพัฒนาวันที่เก้ามิถุนายนสองพันสิบแปดนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สองจับกับหก แปด เก้านะครับนะ ก็ให้เด่นตามสูตรไปก่อนครับศูนย์กับหนึ่งนะครับนะหรือท่านใดชอบ ในกลุ่มเลขสี่ตัวนะครับ สี่ตัวนี้นะครับมันก็จะติดที่เลข แปดกับเลขเก้านะครับนะ น่าสนใจที่เลขแปดนะครับ สำหรับแอดนะครับ ก็ลองดูครับ แปดกับเก้านะครับแล้วก็ถ้าจะเป็นกลุ่มที่เลขตามมา ที่จะติดมากับตำแหน่งก็คือน่าจะเป็นที่เลขหกนะครับกับเลขสี่เนี่ยครับนะ วัดกันดูระหว่างสองตัวนี้นะครับว่าตัวไหนจะเดินนะครับ ก็ จับคู่นะครับ เก้าชุดนะครับศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เก้านะครับหนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองหก สองแปด สองเก้านะครับ ทั้งหมด ที่เข้าแต้มนะครับหก แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับนั้น แต้มที่เด่นก็ ในเก้าชุดนี้นะครับนะมาทั้งหมด แปด ชุดเลยนะครับนะ ที่เข้าแต้มมีหนึ่งหกที่ไม่เข้านะครับ แต่ถ้าแอดชอบ ถ้าจะวัดจริงๆแอดชอบที่หนึ่งแปดนะนะครับ แอดชอบที่เลขแปดนะครับหนึ่งแปดตัวนี้นะครับ ถ้าจะให้ วัดตัวเดียวนะครับนะก็เลยทำไฮไลท์สีไว้ให้นะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าแอดก็จับคู่ ไม่เข้าเลยนะครับนะแต่ว่าจะสังเกตว่าเลขที่ทำมาเนี่ย จับคู่นะจะเข้าสามตัวหน้าเนี่ยสามงวดติดเลยนะครับนะ เท่าที่แต่แอดไม่ได้ทำสถิติให้ดูนะครับ ก็น่าจะ เป็นเข้าตัวหน้าหมดเลยนะครับนะก็คือเข้ากลุ่ม ที่เป็น นะครับงวดงวดวันที่สองน่าจะเข้ามาที่เจ็ดสามนะครับนะงวดก่อนก็จะมาที่ สามสองงวดที่ผ่านมามีศูนย์เจ็ดนะครับนะเพราะว่าเราใช้กลุ่ม พอดีมีเวลาเดี๋ยวเล็กน้อยนะครับก็เลย จะทวนให้ดูแค่นั้นเองครับนะเราใช้กลุ่มของเลขตัวนี้นะครับ นี่ครับงวดที่ผ่านมาแอด จับคู่ในกลุ่มนี้กันนี่นะครับก็จะเป็นที่ศูนย์เจ็ดนะครับมาที่ตัวหน้านะครับ งวดนี้จะใช้อีกสูตรหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะมาที่สามเจ็ดนะครับนี่ครับ เราจับสามเจ็ดสูตรนี้นะครับมาใส่กันนะครับ ก็มาที่ตัวหน้านะครับก็ เราไม่ได้มี เลขตัวหน้าให้เล่นนะครับก็เลย ไม่เข้าตามกลุ่มที่เราจับมานะครับก็จะไปเข้าทางกลุ่มของฝั่งของประเทศลาวนะครับแล้วก็ฝั่งที่ อยู่จังหวัดอุบลนะครับ ประมาณนั้นนะครับแต่แอดก็ไม่ทราบว่าเขา ลงทุนเสี่ยงโชคกันทางไหนนะครับช่องทางไหนนะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับลาวพัฒนา ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ถูกหวยรวยทรัพย์ทุกคนทุกท่านครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ